5 ข้อห้ามของการทำเคมีบำบัดข้อห้ามที่ 1 ห้ามผู้ป่วยที่อยู่ในช่วงการตั้งครรภ์ของ 3 เดือนแรกทำเคมีบำบัดโดยเด็ดขาดเพราะการทำเคมีบำบัดจะเพิ่มความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ ให้มีความพิการตั้งแต่กำเนิดข้อห้ามที่ 2 ห้ามผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับโรคไตขั้นรุนแรงทำเคมีบำบัดโดยเด็ดขาดเพราะโดยส่วนมากแล้วการทำเคมีบำบัดจะผ่านขั้นตอนกระบวนการกรองและกำจัดของเสียผ่านออกทางตับและไตหากผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับโรคไตขั้นรุนแรงอยู่แล้วมาก่อนหน้านี้ทำเคมีบำบัดจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงและเป็นอันตรายสูงต่อตัวผู้ป่วยได้ข้อห้ามที่ 3 ห้ามผู้ป่วยที่มีภาวะของเม็ดเลือดต่ำไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำทำเคมีบำบัดโดยเด็ดขาดเพราะผู้ป่วยจะป่วยได้ง่ายขึ้น เกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเนื่องจากมีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ต่ำซึ่งในผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องมีการเข้ารับเลือดหรือมีการรับประทานยาเพื่อเพิ่มเม็ดเลือดทำให้ผู้ป่วยสามารถทำเคมีบำบัดได้ในครั้งนั้นหรือครั้งต่อไปข้อห้ามที่ 4 ห้ามผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดและแผลยังไม่หายดีเข้าสู่กระบวนการทำเคมีบำบัดโดยเด็ดขาดเพราะร่างกายของผู้ป่วยจะสูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อของตัวเองที่ได้บาดเจ็บจากการผ่าตัดและมีโอกาสสูงต่อการที่จะติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นและข้อห้ามที่ 5 ห้ามผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้เข้าสู่กระบวนการทำเคมีบำบัดโดยเด็ดขาดเพราะจะยิ่งทำให้ผู้ป่วยติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นและนี่ก็คือ 5 ข้อห้ามของการทำเคมีบำบัด ผู้ป่วยควรมีการเตรียมความพร้อมร่างกายในทุกๆครั้งก่อนการทำเคมีบำบัดเพื่อที่จะทำให้ร่างกายสามารถตอบสนองต่อการทำเคมีบำบัดได้ดีขึ้นและที่สำคัญจะช่วยให้ผู้ป่วย ลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดได้เยอะมากๆค่ะหากมีข้อสงสัยในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยสามารถคอมเมนต์หรือทักแชทมาพูดคุยกันได้เลยค่ะเรามีข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยอย่างถูกวิธีให้กับคุณค่ะ